ผู้ชายคนหนึ่งอยากให้ผู้หญิงประทับใจ เขาเลยทำทีเป็นว่าจะซื้อเกาะส่วนตัวราคาแพง แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าเขากลับได้เกาะนี้มาถูกมากๆ มากถึงขนาดเรียกได้ว่าถูกเกินไปด้วยซ้ำไป ชื่อของผู้ชายคนนี้คือริชาร์ดแบรนสัน เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปตอนปี 1978 ตอนนั้นริชาร์ดเองเนี่ยกำลัง in love แบบสุดๆ อะไรที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้ชอบได้ เขาเองก็พร้อมจะทำทุกอย่างจนวันหนึ่งเขาไปเจอเข้าเกาะเกาะหนึ่งซึ่งเกาะนั้นมันถูกตั้งขายอยู่ที่ราคา 6 ล้านเหรียญ ริชาร์ดเองเนี่ยไม่ได้มีความคิดจะซื้อเกาะเกาะนี้แม้แต่น้อย แต่ด้วยความที่อยากจะทำให้แฟนสาวประทับใจ เขาก็เลยลองต่อสายโทรไปคุยดู คุยกันไปคุยกันมา ปรากฏว่านายหน้าเนี่ยชวนให้ไปเที่ยวที่เกาะ แถมยังชวนใครไปก็ได้ ส่วนค่าใช้จ่ายทางเกาะจะออกให้ ตอนนั้นริชาร์ดเองเนี่ยไม่ได้มีความคิดจะซื้อเกาะเกาะนี้แม้แต่น้อย แต่เขาก็ไม่ปฏิเสธ ต่อมาริชาร์ดก็พาแฟนสาวไปที่เกาะ พวกเขาเที่ยวพักผ่อนอย่างมีความสุข แล้วค่อยๆดูทุกอย่างไปเรื่อยๆ สุดท้ายหลังจากดูทุกอย่างเสร็จ ริชาร์ดเนี่ยขอต่อราคานิดนึง จากราคาที่ตั้งไว้6ล้านเหรียญ เขาเสนอให้แค่100,000เหรียญ ซึ่งนั่นมันน้อยกว่าราคาที่ตั้งไว้ถึง60 เท่า และแน่นอนว่าข้อเสนอเนี่ยถูกปฏิเสธ ข้อตกลงและดีลทุกอย่างเนี่ยถูกล้มเลิก จนเวลาเนี่ยก็ผ่านไป และอีก1ปีต่อมา เจ้าของเกาะกำลังต้องการใช้เงิน เขาเลยติดต่อมาที่ริชาร์ด คุยกันไปตกลงกันมา สุดท้ายแล้วเจ้าของเกาะยอมขายเกาะเกาะนี้ให้ริชาร์ดในราคาแค่ 180,000 เหรียญ หรือก็แค่ 6 ล้านบาทจากราคาเต็ม 200 ล้านบาท เรียกได้ว่าถูกเกิน ถูกมากๆ ถูกกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นอีก 10 ปีต่อมา ริชาร์ดกับแฟนสาวเนี่ยก็แต่งงานกัน และงานแต่งงานก็ถูกจัดขึ้นที่นั่น เกาะเนคเคอร์ หรือว่าเนคเคอร์ไอซ์แลนด์ เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกเจ้าบ้านนะครับ